หอมแดงเนี่ยเมื่อเราซื้อมารับประทานเรารับประทานไม่หมดก็จะเสียก็จะขึ้นราควรที่จะนำมาปลูกเราก็จะมีต้นหอมไว้ประกอบอาหารสำหรับวิธีทำนะครับเตรียมหอมแดงก่อนใช้มีดตัดส่วนปลายใส่ดินลงไปก่อนแล้วก็กดลงไปมาวางตำแหน่งที่ต้นเขาจะออกตามรูชั้นบนสุดเราก็จะปลูกอีกปลูกให้เป็นกลุ่มตรงกลางเลยเมื่อเราปลูกเสร็จนะครับเราก็ทำการรดน้ำหอมแดงเนี่ยจะเกิดเป็นต้นหอมเนี่ยใช้เวลาแค่1สัปดาห์ก็งอกขึ้นมาได้แล้วนี่ก็คือต้นหอมที่เราปลูกในภาชนะเหลือใช้เราปลูกมาแล้ว1สัปดาห์จะมีต้นหอมเกิดจากหอมแดงทุกหัวใช้เวลาอีกไม่นานแล้วก็สามารถที่จะตัดไปประกอบอาหารได้แล้วถ้าเกิดท่านซื้อหอมแดงมารับประทานแล้วก็รับประทานไม่ทันควรที่จะนำเอามาปลูกในภาชนะเหลือใช้แบบนี้เป็นการไม่ต้องทิ้งทั้งหอมแดงแล้วก็ภาชนะเหลือใช้เหล่านี้ก็จะไม่ได้ไปทิ้งเป็นขยะสำหรับเทคนิคการปลูกหอมแดงในภาชนะเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปลูกหอมแดงในภาชนะเหลือใช้นะครับ หอมแดงเนี่ยเมื่อเราซื้อมารับประทานนะครับถ้าเกิดเรารับประทานไม่หมดเนี่ยหอมแดงเนี่ยก็จะเสียก็จะขึ้นราซึ่งก่อนที่หอมแดงจะเสียจะขึ้นราเนี่ยเราควรที่จะนำมาปลูกก่อนนะครับเมื่อปลูกแล้วเนี่ยเราก็จะมีต้นหอมไว้ประกอบอาหารเพราะว่าต้นหอมก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาประกอบอาหารปรุงอาหารเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วซึ่งการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาปลูกหอมแดงนะครับถือว่าเป็นการประยุกต์เอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดดีกว่าปล่อยทิ้งเป็นขยะเป็นมลภาวะต่อไปในการปลูกหอมแดงนะครับเมื่อเป็นต้นหอมแล้วเรารับประทานไม่หมดเราก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาเจริญเติบโตจนครบอายุนะครับเขาก็จะลงหัวแล้วก็เป็นหอมแดงชุดต่อไปเราก็สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีในการปลูกหอมแดงในภาชนะเหลือใช้นะครับจะมีข้อดีก็คือ1ละเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของการซื้อหอมมารับประทานนะครับซื้อต้นหอมปกติเราก็ซื้อทุกวันอยู่แล้วซึ่งถ้าเราปลูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้เลยนะครับข้อ2ก็คือสามารถที่จะทำเป็นต้นหอมหรือหอมแดงปลอดสารพิษได้นะครับเพราะว่าเราปลูกเองเราปลูกจำนวนน้อยเราแบ่งเป็นชุดแบ่งเป็นกระป๋องเป็นนี่ไปนะครับก็จะไม่มีโรคมากเหมือนที่เขาปลูกเป็นแปลงแล้วก็ข้อที่3ในการปลูกหอมแดงในภาชนะเหลือใช้เนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบได้นะครับว่าเราจะเอาภาชนะแบบไหนมาออกแบบให้เป็นลักษณะยังไงนะครับคือเราสามารถที่จะทำให้สวยงามได้สามารถที่จะใช้เป็นไม้ประดับต่อไปสุดท้ายนะครับเราก็จะมีหอมแดงเนี่ยหรือว่าต้นหอมเนี่ยรับประทานไปได้ทั้งปีนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องเตรียมดินปลูกเราสามารถซื้อมาเป็นดินถุงได้เลยแล้วก็จะมีภาชนะเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงไหนก็ใช้ได้แล้วก็จะมีหอมแดงมีมีดแล้วก็มีน้ำ สำหรับวิธีการเลือกหอมแดงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อหอมแดงมาไว้รับประทานเราก็ซื้ออยู่แล้วนะครับซื้อเอาที่สดๆใหม่ๆแต่ถ้าเรารับประทานไม่หมดหรือเก็บไว้นานเกินไปเขาลักษณะเขาจะเกิดเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็จะเน่าเมื่อเขาเริ่มเกิดเป็นเชื้อราแล้วเนี่ยจะเน่าแล้วเนี่ยเราควรที่จะนำไปปลูกไม่ควรที่จะนำไปทิ้งนะครับโดยการคัดเลือกเอาส่วนที่ยังไม่เป็นเชื้อราส่วนที่ยังไม่เน่าเนี่ยไปปลูกนะครับคือเราอย่าไปเก็บไว้ถ้าเก็บไว้เนี่ยก็คือจะเน่าทั้งหมดสำหรับส่วนที่เป็นเชื้อราแล้วเน่าแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งนะครับ สำหรับภาชนะที่จะปลูกนะครับการเลือกเนี่ยเราควรที่จะเลือกขนาดที่ใหญ่หน่อยนะครับก็คือสามารถที่จะปลูกหอมได้หลายต้นจะเป็นรูปทรงไหนก็ได้นะครับวิธีการเจาะรูแล้วก็เจาะเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า1เซนติเมตรรูตรงนี้นะครับเราจะเจาะไว้เส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า1เซนติเมตรเราจะเจาะแบบไหนก็ได้นะครับขอให้ห่างกันประมาณ5เซนคือเจาะห่างกัน5เซนจากตัวนี้มาตัวนี้นะครับลักษณะแบบนี้เราจะเจาะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูระบายน้ำเราต้องมีรูระบายน้ำด้วยส่วนลักษณะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นทรงกลมสวยเราก็จะเจาะรูให้ห่างกันประมาณ5เซนเหมือนเดิมนะครับขนาดของรูไม่น้อยกว่า1เซนแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะมีรูไว้ระบายน้ำ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเลยก็เราจะเตรียมหอมแดงก่อนลักษณะหอมแดงเนี่ยเขาจะมีหลายกีบหลายนี่นะครับหลายแง่งนะครับตัวนี้เราก็จะแกะออกจากกันแกะก่อนนะครับเราจะแกะก่อนแกะแล้วก็ใช้มีดตัดส่วนปลายเพื่อให้ต้นหอมเนี่ยขึ้นได้ง่ายเราก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับส่วนเปลือกนี่ไม่ต้องเอาออกส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้เน่าแล้วตัวนี้ยังไม่เน่าเราก็จะเอาตัวที่ยังไม่เน่านะครับเราก็จะตัดประมาณนี้ถ้าเราตัดเนี่ยเขาจะขึ้นได้ง่ายนะครับหลังจากที่เราเตรียมหอมแดงเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการปลูกในการปลูกเนี่ยเราจะปลูกเป็นชั้นนะครับก็คือเราจะใส่ดินลงไปก่อนใส่ดินแล้วก็กดลงไปแล้วก็นำ หอมแดงเนี่ยมาวางตำแหน่งที่ต้นเขาจะออกตามรูนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะวางในลักษณะไหนก็ได้ก็คือจะคว่ำจะหงายก็ได้เวลาเขางอกเนี่ยเขาจะดันขึ้นด้านบนอยู่แล้วนะครับ หลังจากเราวางหอมแดงชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมดินเข้าไปอีกนะครับ หลังจากที่เราใส่ดินในชั้นที่2นะครับเราก็จะวางหอมแดงต่อไปนะครับของชั้นนี้นะครับ หลังจากเราวางหอมแดงชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ดินเข้าไปอีกนะครับให้เต็มภาชนะทีนี้ให้เต็มภาชนะเลยหลังจากนั้นนะครับชั้นบนสุดเราก็จะปลูกอีกปลูกให้เป็นกลุ่มตรงกลางเลยเพื่อความสวยงามเวลาเขางอกแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาปลูกในภาชนะอันที่2สำหรับขั้นตอนการทำวิธีการทำต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันกับภาชนะตัวแรกนะครับที่เราทำ เมื่อเราปลูกเสร็จนะครับเราก็ทำการรดน้ำ วิธีการดูแลรักษาก็เก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะครับหรือจะมีผ้าสแลนมุงก็ได้แล้วก็รดน้ำเป็นปกติวันละ1ครั้งก็พอนะครับหอมแดงเนี่ยจะเกิดเป็นต้นหอมเนี่ยใช้เวลาแค่1สัปดาห์ก็งอกขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเก็บเอาต้นหอมไปรับประทานก็จะอยู่ที่ 35-40 วันก็สามารถที่จะเริ่มเก็บไปรับประทานได้แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักหรือปุ๋ยชีวภาพอะไรต่างๆก็สามารถใส่ได้นะครับเป็นเคมีเราก็ใส่ได้เพราะว่าเราเป็นการปลูกในพื้นที่ที่จำกัดโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยทางใบได้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่ต้องการปุ๋ยมากเป็นพืชที่เจริญเติบโตเร็ว ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆนะครับก็คือเราตัดแล้วเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีปกติแล้วถ้าเป็นต้นหอมเนี่ยถ้าเราตัดแล้วก็สามารถที่จะดูแลให้เกิดต้นต่อไปได้นะครับก็คือเราต้องระวังเรื่องของเชื้อราแค่นั้นพอนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดทำไว้เยอะๆต้นหอมไม่หมดเนี่ยเราก็เก็บไว้เรื่อยๆจะใช้เวลาอยู่120วันนะครับเขาก็จะลงหัวหลังจากที่ลงหัวแล้วเราก็สามารถเก็บเป็นหอมแดงไว้รับประทานหรือใช้เป็นพันธุ์ต่อไปได้นะ การปลูกหอมแดง1ครั้งนะครับก็คือเขาจะอยู่เป็นต้นอยู่กับดินเนี่ยประมาณ120วันเขาก็จะทิ้งใบแล้วก็ลงหัวซึ่งวิธีการเก็บเป็นหัวนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้อย่างที่เราซื้อมาถ้าเกิดเราเก็บไว้รับประทานเป็นหอมแดงรับประทานไม่หมดเขาจะเน่าก่อนแล้วก็เอากลับมาปลูกใหม่นะครับมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วเทคนิคการปลูกหอมแดงการปลูกในภาชนะเหลือใช้เนี่ยการปลูกหอมแดงสามารถที่จะใช้กับหอมแดงหอมแขกหรือว่าเป็นพวกกระเทียมก็ได้นะครับ นี่ก็คือต้นหอมนะครับที่เราปลูกในภาชนะเหลือใช้ตัวนี้เราปลูกมาแล้ว1สัปดาห์จะมีต้นหอมเกิดจากหอมแดงทุกหัวเกิดมาทุกต้นนะครับซึ่งเราจะใช้เวลาอีกไม่นานแล้วก็สามารถที่จะตัดไปประกอบอาหารได้แล้วนะครับซึ่งวิธีการตัดต้นหอมไปรับประทานเมื่อเราจะนำไปประกอบอาหารเนี่ยเราก็จะตัดชิดโคนไปเลยก็คืออย่าให้มันเหลือตัวที่เป็นใบนะครับตัวที่เป็นใบเป็นรูเพราะว่าตัวนั้นจะทำให้น้ำขังแล้วเขาจะติดเชื้อราก็จะเน่า สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านซื้อหอมแดงมารับประทานแล้วก็รับประทานไม่ทันก็คือถ้าเก็บไว้นานไปเนี่ยเขาจะเน่าเสียแล้วก็ขึ้นรานะครับเราควรที่จะนำเอามาปลูกในภาชนะเหลือใช้แบบนี้เพราะว่าจะเป็นการไม่ต้องทิ้งทั้งหอมแดงแล้วก็ภาชนะเหลือใช้เหล่านี้ก็จะไม่ได้ไปทิ้งเป็นขยะเพื่อสร้างมลภาวะต่อไปนะครับคือเรานำเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดซึ่งจะสามารถช่วยในการลดรายจ่ายในเรื่องของหอมแดงต้นหอมได้มันเป็นเครื่องปรุงที่จำเป็นในการประกอบอาหารของเราอยู่แล้วสำหรับเทคนิคการปลูกหอมแดงในภาชนะเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนครับ